ระยะร่องกว้างเท่าไหร่ ปลูกแบบไหน แล้วนำรถเข้ามาพรวนช่วงไหนบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ ระยะร่องที่เราใช้รถพรวน จะอยู่ที่ประมาณเมตรสี่สิบไม่เกินเมตรห้าสิบครับ คือระยะที่เหมาะสมที่สุด สำหรับใช้รถไถนาเดินตาม หรือจะเป็นรถ ไถนั่งขับรุ่น บี สำหรับการยกร่องแบบนี้จะไม่เหมือนร่องทั่วไปที่เราเคยยกปลูกแบบไม่ได้ใช้รถพรวน การยกร่องเราก็จะต้องวิ่งตีคู่จากรอยล้อ เดิมที่เราวิ่งเหยียบไปก่อนหน้า แล้วเราจะต้องเว้นท้องร่องไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซน แล้วก็วิธีการปลูก เราก็จะใช้เป็นรถนั่งปลูกครับ กระบะปลูกก็จะต้องกว้างกว่าปกติ จะต้องเลยตัวรถออกไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซน เพื่อที่ว่า มันจะได้นั่งปลูก ปักท่อนพันธุ์แบบง่ายๆ เพราะว่าร่องมันกว้างกว่าเดิมปกติ การปลูกแบบนี้มันก็จะง่ายในการเข้าเอารถเข้ามาพรวนทำรุ่นในร่องมัน กำจัดหญ้ากำจัดวัชพืช เพื่อที่ การใส่ปุ๋ยง่ายเพื่อจะได้หมกไว้ในดินครับ ลดการใช้สารเคมีหรือยาฆ่าหญ้ากำจัดวัชพืช ช่วงมันอายุที่เราจะเริ่มเอารถเข้ามาพรวน ก็จะเริ่มเข้ามาดึงดินลง ช่วงมันอายุได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน ดึงลงไว้รอ เพื่อที่จะใส่ปุ๋ยช่วงอายุ หนึ่ง เดือน คือช่วงที่ สามสิบ วัน ปุ๋ยรอบแรกที่เราจะนำมาใส่คือเป็นปุ๋ยยูเรีย คือปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ครับ อัตราส่วนต่อไร่จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า โลต่อหนึ่งไร่ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจะได้เป็นอัตราส่วนนี้ สำหรับของผมจะมีถังปุ๋ยติดรถครับ หนึ่งถังปุ๋ยจะใส่ได้ประมาณ ยี่สิบห้า กิโล แล้วต่อหนึ่งถังปุ๋ยจะพรวนได้ ใส่ได้ประมาณ หนึ่งไร่โดยประมาณครับ อัตราส่วนนี้ถือว่าเพียงพอต่อหนึ่งไร่ในหนึ่งครั้งที่เราใส่ลงไป ตอนที่เราพรวนใส่ช่วงแรกแนะนำว่าให้ดินขึ้นร่องแค่พอหมกหญ้าหมกปุ๋ยก็พอนะครับ อย่าให้มันหนามากเกินไป แล้วพอหลังจากนั้นพอมันอายุได้ประมาณหนึ่งเดือนยี่สิบกว่าวัน เราก็มาเตรียมดึงดินลง ไว้รอใส่ปุ๋ยช่วงอายุสองเดือนหรือไม่เกินสองเดือนครึ่ง ปุ๋ยที่ใช้ช่วงอายุสองเดือนก็จะเน้นเป็นปุ๋ยสูตรสิบห้า ถ้าจะผสมก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่เลย การนำรถเข้ามาพรวนรอบนี้คือครั้งสุดท้ายที่จะนำรถเข้ามาแล้วครับ พอหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้นำรถเข้ามาพรวนในร่อง ถ้าเราอยากจะใส่ปุ๋ยช่วงอายุสามเดือน แนะนำใช้เป็นการหว่านหรือใช้เครื่องพ่น จะดีกว่าครับ เพราะว่ายังไงมันรากของเขาก็ลงมาที่ท้องร่องทั้งหมดแล้ว ก็สามารถได้กินแบบทั่วถึงครับ หลังจากที่เราพรวนจบไปแล้ว ตอนนี้มันอายุได้สามเดือนถึงสามเดือนครึ่ง มันก็จะคุมร่องแบบนี้ทั้งหมดเลยครับ การใช้รถพรวนจะประหยัดเรื่องยาฆ่าหญ้า ยาคุมหญ้าเราแทบไม่ได้ใช้เลยครับ แล้วก็การใส่ปุ๋ยเราก็ได้หมกไว้ในดิน ลดอาการสูญเสียของปุ๋ยเคมี พืชจะค่อยๆดูดซับไปกินและเจริญเติบโตได้เร็วแบบอย่างต่อเนื่อง อีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญที่เกษตรกรส่วนใหญ่จะไม่ทราบเลยว่าอันเนี้ยคืออะไรที่นำมาใส่การปรับปรุงดิน ตัวนี้เห็นเป็นผงสีขาวคือยิปซัม ตัวนี้จะเป็นยิปซัมเกษตรทำดีสูตรหนึ่งครับ ยิปซัมประโยชน์ของเขาคืออะไร เขาจะช่วยในเรื่องอะไรครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ ยิปซัมจะช่วยในเรื่องของการปรับโครงสร้างดิน ช่วยให้ดินร่วนซุย อมความชื้นในดินได้นาน ช่วยให้พืชอยู่ในช่วงหน้าแล้งได้ดี และการแทรกซึมของน้ำได้ดี ช่วยให้ดินของเราร่วนซุยครับ เป็นแร่ธาตุอาหารรองเหมาะกับพืชทุกชนิดเลย อัตราส่วนต่อไร่ที่เป็นสูตรแนวทางของท่านอาจารย์ประภาส ก็คืออัตราส่วนต่อไร่ ห้าร้อย กิโลกรัมต่อหนึ่งไร่ ใส่หนึ่งครั้งเว้นห้าปี ไม่แนะนำให้ใส่แบบว่า หนึ่งร้อย โลหรือ สองร้อย โล แต่ใส่ทุกปีจนกว่าอัตราส่วนที่จะได้ครบตามที่อาจารย์แนะนำ ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะเสียเวลา ยิปซัมจะต้องใช้เวลาในการปรับสภาพและการแทรกซึม ถ้าใส่แบบปริมาณที่เพียงพอจะได้ผลผลิตดีตั้งแต่ปีแรกเลย และอีกหนึ่งอย่างสำคัญที่ใส่คู่กันกับตัวยิปซัมตัวนี้คือปูนน้ำอันตรากรีน ตัวนี้จะเป็นปูนชนิดผสมน้ำ ไม่ใช่ว่าเอาปูนผงมาผสมน้ำ ไม่ใช่นะครับ คนละอย่างกันเลย ตัวนี้จะใช้แทนพวกปูนผงคือปูนขาวปูนโดโลไมต์ได้เลยครับ จะเป็นชนิดผสมน้ำฉีดลงดินได้เลย จะทำปฏิกิริยากับดินได้เร็วภายในสี่สัปดาห์ค่า พี เอช จะเริ่มปรับตัวขึ้น ปูนน้ำจะช่วยในเรื่องอะไรบ้าง จะช่วยแก้ปัญหาดินเป็นกรดที่ค่า พี เอช ต่ำ ที่เราใส่ปุ๋ยแล้วพืชไม่ได้กินปุ๋ยโตช้า การเจริญเติบโตแบบ slow motion เกิดจากดินของเราเป็นกรดมากเกินไป พืชเลยไม่สามารถดูดซับสารอาหารไปกินได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดจากดินกรดและอีกหนึ่งปัญหาก็คือ พอกรดมากเกินไปจะทำให้รากของพืชเน่า ที่ทุกท่านพบเจอคือเป็นรากเน่า โคนเน่า หัวเน่า ยืนต้นตุย และแก้ปัญหาดินเปรี้ยว ดินเป็นสนิม จะช่วยในเรื่องของการปลดบล็อกปุ๋ยที่ตกค้างในดิน ช่วยให้พืชดูดซับไปกินได้เต็มประสิทธิภาพ เป็นประโยชน์ต่อปุ๋ยเคมีและสารอาหารที่อยู่ในดิน การปรับค่า พี เอช คือตัวแปรสำคัญที่จะทำให้เราได้ผลผลิตมากน้อยอยู่ที่ค่า พี เอช ด้วยนะครับ ค่า พี เอช ที่เหมาะสมต้องอยู่ที่ประมาณ หก หกจุดห้า ไม่เกิน เจ็ด คือค่าที่ พืชต้องการ ปัญหารากเน่าโคนเน่าเหล่านี้ก็จะหมดไปและจะได้ผลผลิตที่มากขึ้น อีกหนึ่งขั้นตอนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการไถลึก การลงพันสามไถทุกปี อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นจะช่วยให้พืชของเราเจริญเติบโตได้ในหน้าแล้งหรือช่วงที่ฝนทิ้งช่วง เพราะว่าดินจะมีความชื้นที่มากกว่าเราไถตื้น และช่วยแก้ปัญหาเป็นรากเน่าโคนเน่าด้วยครับ และอีกหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยครับ อันนี้คือจำเป็นมากต่อผลผลิตของเรา คือการคัดท่อนพันธุ์ คือสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะครับ พันธุ์มันไม่ว่าพันธุ์ไหนสามารถปลูกได้หมดครับ ขอแค่ไม่เป็นโรคใบด่าง การคัดท่อนพันธุ์ก็คือท่อนพันธุ์จะต้องเป็นต้นที่อวบใหญ่อย่างน้อยวงรอบต้นต้องประมาณเหรียญห้าหรือเหรียญสิบ จะต้องเป็นต้นสดที่ไม่ตั้งไว้นานเกินหนึ่งเดือน หรือตัดสดได้ยิ่งดีครับ แล้วก็การใช้เลื่อยโซ่ตัดแบบนี้จะทำให้แผล เรียบและไม่แตก หรือเป็นขุย สำหรับที่ผมใช้จะใช้เป็นลูกหมูใส่ใบเลื่อยโซ่ จะมีรอบที่เร็วเหมือนเราใช้ใบวงเดือนเลยครับ น่าจะเรียบไม่แตกเป็นขุย การงอกของรากก็จะดีครับผม ความยาวของท่อนพันธุ์จะต้องยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ถึงไม่เกิน ยี่สิบห้า เซน อย่าให้ยาวมากเกินไป ถ้าประมาณ สามสิบ เซนหรือ สี่สิบ เซน แบบนี้ไม่แนะนำครับ หนึ่งเลยเปลืองท่อนพันธุ์ สอง ยาวเกินไป อีกหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายคือการแช่ท่อนพันธุ์ด้วยเทอร์โบซีและบ่มท่อนทิ้งไว้อย่างน้อยประมาณ สี่ถึงห้า วัน แล้วเราค่อยนำไปปลูกจะขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยครับ จะได้ความสม่ำเสมอและการงอกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ได้ผลผลิตที่ดีแน่นอนครับผม สุดท้ายนี้ผมดวงเกษตรทำดีเป็นตัวแทนจำหน่าย ปูน้ำมาตากีน เทอร์โบซี อาหารเสริมทางใบ ซีลิเฟส และจิปซัมเกษตรทำดี คือเกษตรกรที่ทำมันสำปะหลังนำสินค้าเหล่านี้มาใช้จริง เป็นแปลงของผมเอง ปลูกเป็นพื้นที่แปลงใหญ่ ทำแล้วได้ผลจริงจึงมาบอกต่อ ช่วยแก้ปัญหาที่ทำมันสำปะหลังแล้วได้ผลผลิตน้อย เพื่อที่ให้ได้ผลผลิตที่มากขึ้น และเจอปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่าทางดิน มีวิธีขั้นตอนแนะนำให้ครับ แก้ปัญหาแบบตรงจุด ไม่ต้องไปทดลอง เพราะว่าทางเราทดลองไว้ให้หมดแล้ว ทำตามที่เราแนะนำได้เลยครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมจนจบ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ กดหัวใจ และคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้หรือสอบถามได้ครับ ยินดีให้คำแนะนำครับผม